ตัวท็อปเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆ เท่านั้นเองได้ตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันตัวท็อปเลขไมล์น้อยผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆนะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยสีขาวมุกสวยๆ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ปี 2019 599,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำสวยๆเลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์ Toyota นะคะ ไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาทั้ง 2 จุดมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆ มาให้แบบนี้เลยยางปี 2025 ยางปีใหม่ด้วยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็กรมดำสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแม็กขอบ 17 ไฟเลี้ยวตรงนี้จะได้เป็นแบบ LED มาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วย ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสามได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งคอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกปรับไฟฟ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานติดฟิล์ม รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมีช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์เลยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยว เวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถอ่ะเขาจะสตาร์ทด้วยตัวของตัวไฮบริด นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 71,000ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen มาให้ แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ถุง ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีช่องใส่ของมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะแอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้ครบวงจรแน่นอน พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับ cruise control ให้อีกด้วย กระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้ามีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สนใจคันนี้ด่วนเลยนะคะ กับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสวยๆ นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยเบาะหนังสวยๆใหม่ๆตึงๆนะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่ของมาให้ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้กระจกตัวนี้ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย มือจับจะได้เป็นสีเทามาให้เรียบร้อย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2025 นะคะ แม็กขอบ 17 ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไร้ฝ้ามาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งาน มีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะ ชุดไฟท้ายทุกอย่างของแท้แน่นอนตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ปี 2019 ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้ นะคะ ก่อนเป็นตัวโฉม minor change มาให้อีกด้วย ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าได้สปอยเลอร์ ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะ ในส่วนของยางด้านหลัง ยางด้านหลังของเขาตัวนี้ยางปี 2025 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าแม็กลมดำ มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ปิดเปิดแบบออโต้กระจกแท้เดิมจากโรงงานทั้ง 4 บานเป็นของทางศูนย์ Toyota เดิมๆกันเลยนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ แผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ถึงหมื่นต้นๆนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะ เก็บงานให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ปี 2000 ตัวนี้ได้เป็นปี 2019 มาให้เลขไมล์เพียงแค่ 71,000 เท่านั้นเองนะคะ กับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ แบตเตอรี่ก็ไม่ใหม่กันเลย ระบบไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้ารับประกันจากศูนย์ 10 ปีเลยนะคะ ของศูนย์ Toyota โดยตรง ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง1,800ภายในของเครื่องปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไมมีเล่มทุกคัน นะคะหลักการันตีหลังการขายให้ 30 วันตรวจรถให้ 274 รายการ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV 5 ที่นั่งตัวท็อปพร้อมใช้งานพี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 71,000 เท่านั้นเองนะคะ กับราคาที่ 599,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงค่ะ ลองขับรถ test drive กันได้นะคะ ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรามีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ มีรถทั้งรถพรีเมียมคาร์นะคะ รถเก๋ง รถครอบครัวนะคะ สามารถ มาเข้าชมกันได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์จะติดกับทางถนนใหญ่มีศูนย์ไทยพัฒน์บริการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่งรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ